เคารพพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตรงหน้าบริษัท มือลง
ท่านพลโทเสนี ศรีรัตน์ สองท่านนะฮะก็จะเดินทางพร้อมด้วยท่านประธานสมาคมและประธานผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ครับเมื่อสักการะศาลเจ้าแม่ระแวงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนั้นนะ การนี้นะครับเรียนเชิญในส่วนของท่านผู้บังคับบัญชา และผู้ร่วมพิธีทุกท่านนะครับได้ไป ร่วมในพิธีลงนามนะครับซึ่ง ลงนามในการรับส่งหน้าที่นะซึ่งก็จะใช้สถานที่
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ รองผู้อำนวยการรับสำนักปฏิบัติการปฏิบัติงานดีเด่นสร้างชื่อเสียงให้กับหน่วย ครับตามที่ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ได้จัดให้มีโครงการทำดีมีรางวัลซึ่งเป็นการส่งเสริมและเป็นแรงจูงใจให้กับหน่วยและกำลังพล ให้มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน ซึ่งทำให้มีผลการปฏิบัติงานดีเยี่ยมรวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับหน่วยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ในห้วงสองไตรมาสที่ผ่านมา มีผลการประเมินของกองกำลังพลกองยุทธการการตรวจประเมินในเรื่องคุณภาพชีวิตกำลังพลและครอบครัว หน่วยและการตรวจมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ได้ผลคะแนนเฉลี่ย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลของหน่วยและในโอกาสที่ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ จะพ้นวาระจากตำแหน่งไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกกระผมขอเรียนเชิญท่านได้กรุณามอบประกาศเกียรติคุณพร้อมเงินบำรุงขวัญให้กับผู้แทนหน่วยและหลังจากนั้นเรียนเชิญท่านได้กล่าวแสดงความยินดีกับหน่วยที่ได้รับผลการประเมินดีเยี่ยมตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับทหารบกที่ สิบสี่ ซึ่งได้รับผลการประเมินการปฏิบัติงานของฝ่ายอำนวยการไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองเป็นลำดับที่หนึ่งครับขอเชิญหัวหน้ากองกำลังพลเป็นผู้แทนรับมอบครับ
มองก่อนเลยครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
มณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ได้รับผลการประเมินการปฏิบัติการของฝ่ายอำนวยการในไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สองเป็นลำดับที่หนึ่งขอเชิญหัวหน้ากองยุทธการเป็นผู้แทนรับมอบครับ ได้รับผลการประเมินงานของฝ่ายอำนวยการในไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองเป็นลำดับที่หนึ่งขอเชิญเรียนเชิญหัวหน้ากองกิจการพลเรือนครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
กำลังพลและครอบครัวอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมขอเชิญผู้บังคับกองร้อยเป็นผู้แทนรับมอบครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม
นายกรัฐมนตรี สามร้อยห้าสิบเอ็ด พลตรีเสนีศรีหิรัญ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกอัตราพลโท ลำดับที่ สี่ร้อย พลตรีสุรเทพหนูแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ สำนักงานปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในกองทัพบก เป็น ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งก่อนจะทำพิธีลงนามเอกสารรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ขออนุญาตทุกท่านชมวิดีทัศน์ของหน่วย ขออนุญาตรับชมครับ
การเรือนจำ สาม การดำเนินการด้านสัสดี การเกณฑ์ช่วยยุทธศาสตร์การต่อสู้เบ็ดเสร็จเพื่อรักษาความสงบภายในและป้องกันประเทศ หก สนับสนุนภารกิจของรัฐในการช่วยเหลือประชาชน เจ็ด สนับสนุนปฏิบัติหน้าที่การรักษาความมั่นคงภายในของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพัฒนาด้านระเบียบวินัยและการแต่งกาย สอง พัฒนาส่งเสริมสุขภาพอนามัยเพื่อความแข็งแรง สาม พัฒนาด้านจิตใจ เสริมสร้างจิตสำนึกให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม ศีลธรรม และการรู้จักเสียสละ สี่ สนับสนุนทางการเกษตรเพื่อช่วยลด
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
พันโทอิสรพงษ์บุญมาผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลมาร่วมพิธีรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ มีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบ นายครับ มือลง
ลำดับต่อไปพันเอกอุดมพุทธนุ้ยหัวหน้ากองกำลังพลมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่
เกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณดังต่อไปนี้ กองทัพบกลำดับที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด พลตรีเสนีศรีรักษาความมั่นคงภายในภาคที่สี่สำนักปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในกองทัพบกเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์ สี่สิบสี่ ได้กล่าวส่งมอบหน้าที่และการบังคับบัญชาพร้อมทั้งส่งมอบธงประจำหน่วยและเอกสารรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เพื่อนข้าราชการนายทหารนายสิบลูกจ้าง พนักงานราชการและทหารกองบัญชาการที่รักทุกคน ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กับผมดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก สนองพระเดชพระคุณและ ให้พลตรีสุรเทพหนูแก้วดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ แทนผมตั้งแต่ หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น ผมขอแสดงความยินดีกับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ท่านใหม่ด้วยความจริงใจ สำหรับท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถผ่านการเป็นผู้บังคับหน่วยในทุกระดับมาอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาได้รับมอบหมายให้ปกครองและบังคับบัญชาในหน่วยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมได้รับความร่วมมือจากกำลังพลทุกนายเป็นอย่างดีทำให้ภารกิจต่างๆสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ได้รับคำชื่นชมและได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ผมหวังว่าพวกเราทุกคนจะได้ร่วมแรงร่วมใจกับท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ท่านใหม่ในการปฏิบัติราชการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของหน่วยเหนือและเป็นเกียรติศักดิ์ศรี ในโอกาสนี้ ผมขออาราธนาคุณพระ
ต่อไปจะเป็นการมอบธงประจำตามด้วย
ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกที่เคารพ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ผู้เข้าร่วมพิธีที่รักทุกท่าน ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กับผมมาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ผมขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดวงทิพย์วิญญาณ เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ท่านผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ราชการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ณ บัดนี้
หัวยัด ยกออกอึบ
ครับ